ไปครับไปครับลองแกงลองแกงไปเลยน้องนัดไปเลย ปีนไส้ลุยอยู่แล้วโอ้โหรอด <laughs> เบาๆน้องนัดว้าว จุดพีกมาแล้วจุดพีกโอ้ยาวไปน้องยาวไปยาวไปโอ้ เว้ยไม่ล้ำเว้ยกลางอ่อนนัดเลยอ่อนนัดเลยว้าวว้าวมาล้มตรงนู้น <laughs> ได้ลาเลย และแล้วเราก็มาถึงน้ำตกโตนแพร่ทองวู้ สวัสดีครับตอนรับเข้าสู่ซีรีส์เที่ยวพัทลุง อี พี สี่ ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ อี พี หนึ่งแล้วครับเราเริ่มออกสตาร์ทเที่ยวพัทลุงกันเทอำเภอควนขนุนอำเภอเมือง อี พี สองเทอำเภอเข้าใจส้นอำเภอบางแก้วอำเภอปากพยูน อี พี สามขยับมาเทอำเภอตะโมดกับอำเภอกงรา อี พี ที่แล้วเรามาปิดท้ายโดยบรรยากาศยามเช้าสวยๆเทควนนกเต็นอำเภอกงราครับหลังจากนี้ อี พี สี่เราจะเดินทางกันต่อโดยจะขับรถเลียบเข้าขึ้นเหนือไปทางอำเภอศรีนครินทร์อำเภอศรีบรรพตแล้วก็ไปปิดท้ายซีรีส์แถวพัทลุงกันเทอำเภอป่าพะยอม จากควนนกเต้นพิทักษ์จะพาทุกคนไปต้วนต่อครับจุดแรกจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับน้ำตกที่ขึ้นชื่อของอำเภอศรีนครินทร์นั่นก็คือน้ำตกต้นแพร่ทอง น้ำตกโตนแพร่ทองตั้งอยู่ที่หมู่ฮอกตำบลลำซินอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง เป็นหนึ่งในน้ำตกชื่อดังของจังหวัดพัทลุงเลยครับมีต้นกำเนิดของสายน้ำมาจากเถือกเขาบรรทัดมีน้ำไหลผ่านตลอดปีเหมาะกับการพาครอบครัวมาเล่นน้ำมาพักผ่อนมาสัมผัสธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์แช่น้ำเย็นๆเพื่อสร้างความสดชื่นให้กับร่างกาย น้ำตกโตนแพร่ทองเป็นน้ำตกขนาดกลางนะครับมีหลายชั้นให้นักท่องเที่ยวได้เลือกเล่นกันตามความพอใจอย่างเช่นวังพายุวังเพชรหน้าถังวังแพแล้วก็วังน้ำราบเป็นต้น หากใครมาอำเภอศรีนครินทร์นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวเทพิทัศน์ภูมิใจนำเสนอเลยครับน้ำตกต้นแพร่ทอง ในในก็มาน้ำตกต้นแพร่ทองแล้วครับเหล็กเดียวตามปีปีเขาว่าน้องตัดขึ้นไปชั้นบนเลยเจอวังแพร่นะวังนู้นนะก็ว่าน้ำตกวังนู้นสวยนะครับเดี๋ยวเราต้องเดินไปว่าออกกำลังกายสักนิดเพื่อขึ้นไปวังด้านบนของน้ำตกต้นแพร่ทองตามเทพิทัศน์รอบตามข้อมูลมาจากชาวบ้านนะครับนะก็ว่ามีไล่วังให้เหลือกเล่นเลยเราเหลือกแต่จะขึ้นไปวังแพร่ครับหรือว่าไม่ไกลแต่ได้วังแพร่ไปปีน แต่ในระหว่างทางมีจันน้ำตกสวยๆมากในตรงนี้ โอ้ และแล้วเราก็มาถึงน้ำตกโตนแพร่ทองวู้ อำเภอศรีนครินทร์ครับไม่ผิดหวังเลยที่เราลงทุนปีนป่ายขึ้นมาประมาณร้อยสองร้อยเมตรนะพอมาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ หายเหนื่อยเลย ชั้นน้ำตกใหญ่นัดตรงนี้คือลักษณะของน้ำตกโตนแพทองแต่ที่เห็นนี่คือแบบเป็นก้อนหินหน่วยใหญ่ๆซึ่งก็เป็นนาลาหินนี่ยาวไปนะว่าสักสี่ร้อยเมตรเลยที่ขึ้นไปด้านบนนะนะตรงนี้ก็คือส่วนหนึ่งของวังที่จะให้นักท่องเที่ยวได้เลือกนะเวลามาเที่ยวน้ำตกโตนแพทองถ้าใครพาลูกเล็กเด็กแดงมาก็สามารถไปเล่นด้านล่างแต่ว่าจอดรถเดินนิดเดียวก็ได้เล่นแล้วแต่ถ้าว่าใครวัยรุ่นแบบวัยจักกันมันบ่เราไส้ลุยมันบ่เราก็ให้ปีนขึ้นมาเลยครับที่ชั้นบนบนรับรองว่าคุ้มค่าเหนื่อยในในเรามาแล้วนะอากาศร้อนๆแบบนี้แต่ได้อะ เล่นน้ำเล่นน้ำ ว้าว โอ้โห โอ้ยโคตรชิลโคตรชิล บรรยากาศดีนะครับเล่นน้ำตามกลางฟุ้งปลาหวด หรือว่าปลาพลวงนะ นี่เรามาเล่นว่างด้านล่างนะว่างแต่ว่านักท่องเที่ยวทั่วไปเขามาเล่นกันถ้าใครพา เด็กๆมาก็สามารถมาเล่นได้นะตรงนี้ไม่ไม่อันตรายก็ถ้าว่าใครแวะมาศรีนครินทร์หรือว่าในพื้นที่ใกล้เคียงนะอย่าลืมครับไม่ผิดหวังเลยสำหรับน้ำตกโตนแพรทองนะครับเดินทางไม่ยากนะมาถึงก็ได้เล่นน้ำเย็นๆตามกลางฝูงปลาถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆ หลังจากแช่น้ำเย็นๆสัมผัสธรรมชาติรอบข้างที่อุดมสมบูรณ์แล้วก่อนที่เดินทางลบพิทัศน์แนะนำให้แวะไปที่หมู่เจ็ดตำบลลำซินกันก่อนนะครับเพื่อช็อปผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของชุมชนแล้วไปฝากคนที่บ้านกันทีนี้มีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจเลยครับนั่นก็คือเรซินดอกไม้แห้งกับผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจสวนเกสรค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราก็คือจะเป็นเรซินจากดอกไม้จริงๆนะคะ ก็อันนี้ก็สามารถทำเป็นของฝากของที่ระลึกให้กับคนที่บ้านได้ หรือว่าใครแวะมาแถวนี้นะคะ เที่ยวน้ำตกต้นแบทอง สายน้ำมีชีวิต หรือว่าในสวนศรีนะคะ พื้นที่ศรีนครินทร์ของเรานะคะ ก็แวะมาช้อปปิ้งเพื่อว่าเอากลับไปฝากคนที่บ้านได้ มีทั้งเป็นกิ๊บตอกนะคะ เป็นกิ๊บนี่น่ารักมากแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวกพวงกุญแจหรือว่าเป็นกิ๊บหนีบอะไรแบบนี้ค่ะทำจากดอกไม้จริงๆหมดเลย แล้วก็เราจะมีเป็นเวิร์กช็อปให้มาทำเองได้ด้วยนะคะ ก็ถ้าสนใจก็ผ่านมาทางนี้นะคะน้ำตกเขาครามหรือเส้นนี้ค่ะ แวะมาได้เลยค่ะ
ผมนายสมพรทุกใจครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ นี่สินค้าที่ว่าเอามาเสนอก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ที่หาได้ในหมู่บ้านเอามาได้น้ำจิ้มหรือว่าวาซาบิก็ได้ครับแต่ว่า นักท่องเที่ยวมาบ้านก้ามใต้น้ำมีชีวิตก็ มาจบกันได้หรือมา ลงมือลองทำเองก็ได้ครับ
แนวล่ามกับแนวล่าม ไปป้านตรงนี้แบบเจอแนวล่ามกันนะครับผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่เหมือนกันนะนี่นะ หลังจากเราแวะจุ่มผลิตภัณฑ์ที่ตำบลลำสิ้นอำเภอศรีนครินทร์เราก็ขับรถเลียบเข้าขึ้นเหนือมาเรื่อยๆครับมาทางอำเภอศรีบรรพต หากใครมีเวลาได้มาเที่ยวในพื้นที่นี้อีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดเลยครับนั่นก็คืออุทยานแห่งชาติเข้าโปเข้ายา อุทยานแห่งชาติเข้าโปเข้ายาเป็นอุทยานแห่งชาติที่ตั้งอยู่ในภาคใต้ของประเทศไทย ได้รับการจัดตั้งให้เป็นอุทยานแห่งชาติเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีพื้นที่ประมาณเจ็ดร้อยตารางกิโลเมตรโดยครอบคลุมพื้นที่ถึงสามจังหวัดครับนั่นก็คือจังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังแล้วก็จังหวัดนครศรีธรรมราช อุทยานแห่งชาติเข้าโปเข้ายาเป็นที่รู้จักกันดีในด้านระบบนิเวศแล้วก็ชีวภาพที่หลากหลาย โดยจะพบสัตว์ป่าถึงหนึ่งร้อยหกสิบสองสายพันธุ์คนในท้องถิ่นเลยตั้งสมญานามของอุทยานแห่งนี้ว่าป่าพรหมจรรย์ซึ่งหมายถึงป่าแห่งความบริสุทธิ์ บรรยากาศดีครับอุทยานแห่งชาติเข้าโปเข้ายานะเคยที่ชอบบรรยากาศแบบมีต้นไม้มีบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะห้ามพลาดเลยถ้ามาในอำเภอศรีบรรพตเหล็กเดียวก็เห็นมีน้องๆเด็กนักเรียนจากมอตักสินปัตลุงนะมาทัศนศึกษาก็คือจะมีปีเจ้าหน้าที่อุทยานเขาเป็นไกด์คอยให้ความรู้น้องๆตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติก็ไปได้ไล่เตะครับมีจุดท่องเที่ยวที่เจ้าหน้าที่ก็แนะนำก็คือโวธรรมชาโบป้าปึ้งอะไรแบบนี้ครับก็เราถือโอกาสแวะมา ซึมซับสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดนะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ บรรยากาศร่มรื่น สดชื่นพอเข้ามาที่ปันนี้ปั๊บแบบว่าได้ยินเสียงริ่งรีดเรไรนะ ถึงกับถ้าว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวถึงว่าอยากได้เตะพักที่นี่มีบ้านพักด้วยนะครับบ้านพักหลายห้องเลยคือเป็นบ้านพักของอุทยานถ้าใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศที่ร่มรื่นถึงกับอยากพักผ่อนไปด้วยนะก็สามารถมาที่นี้ได้เลยอุทยานแห่งชาติเขาโปเขายา แวะสัมผัสธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติเขาโปเขายากันแล้วก่อนที่จะออกเดินทางไปเที่ยวเทเนินพิทัศน์อยากให้ทุกคนแวะไปช็อปสินค้าขึ้นชื่อในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลเขาโปกันก่อนนะครับสินค้าตัวนี้น่าสนใจมากๆนั่นก็คือตะกร้าลายนกเปล่ากับเทไส้แก้วเยติ
สวัสดีค่ะเจนนางดารากลังตองดวงเป็นประธานกลุ่มจัดสร้างล้านปูของตำบลกอปูนะคะกลุ่มจัดสร้างนี้ก็ทำกันมานานแต่ว่ามาเบอร์ต้นอุตบนาวาวิตีก็มาจัดตามเงินหวาได้ค่ายกันได้ บุตรองเตียวมาได้เยี่ยมได้ว่าทำไปใส่ปักใส่ผลไม้ใส่จ่ายได้ถูกเรื่อง ตะกร้าตามกับกลุ่มไหว้ แล้วก็ตอนนี้ก็อีให้ทำตีใจตีใจแก้วตีใจแก้วน้ำอยู่อันนี้ตอนนี้ตีอาจารย์ก็มาทำโต๊ะใจแก้วน้ำว่านักท่องเที่ยวมาได้ว่าซื้อใจแก้วน้ำเดี๋ยวได้ อิ้วไปกล้องเล็กๆทำกล้องเล็กๆเพื่อนักท่องเที่ยวมาหลังจาก หลังจากวันนี้ก็เหมือนควรไก่อดจะมีตีไปว่างแต่ว่าถ้าว่ามาเข้าอุทยานก็ตรงนี้มีตลอด แต่ก็กล้องสำหรับกลุ่มตะกลานะคะ
ถ้าใครออกจากเขาผมก็อยากอยากให้แวะช็อปผลิตภัณฑ์ดีๆของชุมชนแล้วไปฝากที่บ้านกันนะอันนี้ต้องขอชื่นชมนะครับทางชาวบ้านทางหน่วยงานทางคือทุกคนที่มาดูแลเกี่ยวกับการทำสินค้าของชุมชนนะไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงสำนักงานประชาสัมพันธ์และก็ตัวของจังหวัดพัทลุงเองนะที่เขาสนับสนุนให้เกิดสิ่งดีๆแบบนี้ขึ้นมาในชุมชน จากอำเภอศรีบรรพตเราขับรถลัดเลาะริมขอบเข้าขึ้นเหนือมาที่อำเภอป่าพะยอมครับเพื่อพาทุกคนไปปิดท้ายทริปด้วยความสนุกสนานของการล่องแก่งลานข่อยแต่ว่าก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทางนะพิทัศน์อยากพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ขึ้นชื่อของอำเภอป่าพะยอมนั่นก็คือ อ่างเก็บน้ำป่าพะยอม อ่างเก็บน้ำป่าพะยอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลเกาะเต่า อำเภอป่าพะยอม จังหวัดพัทลุง มีลักษณะเป็นเขื่อนดินที่มีความยาว สองร้อยห้าสิบห้า เมตร สูง สามสิบสาม เมตร อ่างเก็บน้ำมีความจุประมาณ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำในการเกษตร เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำในการอุปโภคบริโภคของชาวบ้าน แล้วก็ปัจจุบันยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง เป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่ นี่คืออีกหนึ่งสถานที่ที่พิทัศน์ภูมิใจนำเสนอครับ อ่างเก็บน้ำป่าพะยอม จากอ่างเก็บน้ำป่าพะยอมและแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของพวกเราในทริปนี้ครับ ในพื้นที่ตำบลลานข่อยอำเภอป่าพะยอมจังหวัดพัทลุง หากเล็งถึงลานข่อยหลายคนคงจะนึกถึง ลองแกงนี่แหละครับคือกิจกรรมที่รอคอยของพวกเราไปครับลองแกงลานข่อย ไปครับไปครับลองแกงลองแกงกิจกรรมที่เรารอคอยเรามันสาย adventure อยู่แล้วพวกเรา รอครับแกถึงจุด peak แล้วแกถึงจุด peak แล้วลองแกงลานข่อยไปเลยน้องนัทไปเลย บีมไส้ลุยอยู่แล้วว้าวรอย โอ้โกกิมครับดูฟลุก ติดบรรทุกบรรทุกน้ำหนักเกินลำนี้บรรทุกน้ำหนักเกิน มีตัดไส้ลุยมีตัดไส้ลุยวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ แรงกว่านี้มีอีกไหมวู้ฮู้สุดยอดสุดยอด ผ่านไปแล้วซ่องแกงเบาๆน้องนัดว่านี่แกเบาๆเบาๆเลยเราล้มไปนึ่งเลยแหละเดียวไปกับนุกกันต่อนุกกันต่อด้วยคลั่งยางแรง ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วนี่มันน้ำตกชัดๆน้องนัดเออเบาๆน้องนัดว้าว มุดไส้มุด ไส้มุด ร้อย ว้าวว้าวว้าวล้มแล้วล่ะล้มแล้วล่ะ ด้านเดินยังไม่ปั้นด้านนี้ปั้นมือกี่มา ยังเริ่มไหมน้องนัทแต่เดี๋ยวจุดพีคยังเริ่มไหม เอ้ายังอีกเปียบจุดพีคยังอีกเปียบ น้องนัทเลือกทางนี้ครับโอ้โหน้องนัทจ๋าโอ้โหน้องนัทโอ้โห เดี๋ยวตอนแรกลำนู่นแล้วตอนแรกลำนู่นแล้วเอกของเราในวันนี้มาแล้วครับเลือกเส้นทางไหนครับเลือกเส้นทางไหนครับเลือกที่ เลือกที่จะขวางลำครับ ไปเลยน้องนัทไปเลยพิทัศน์พร้อมแล้ว โอ้โห แก่งนี้โยตามกลางลานแคมปิ้งโยกลางไส้กรองพอดี มันซัดจืดซะเหลือเกินตรงนี้ เนี่ยนะใครอยากมาแคมปิ้งนอนกลางลำธารก็สามารถติดต่อมาได้นะแต่ลานก้อยนี่มีตรงนี้นะยี่สิบสามสิบลังเลยนะครับจุดพีคมาแล้วจุดพีค โอ้น้องนัทเออโอ้โห น้องนัทเออโอ้ยาวไปน้องยาวไปยาวไปโอ้ ไม่ล่มครับไม่ล่มพี่ทัศน์ไม่ล่มครับเดี๋ยวรอดูลำบังฟลุกครับผม เดี๋ยวจอดไปนี่ก่อน มาแล้วมาแล้วดูฟลุกมาแล้วดูฟลุกมาแล้ว โอ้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  โอ้น้องฟลุกโอ้ เอ้ยไม่ล่มเว้ยไม่ล่มเว้ย กลางอ่อนนัดเลยอ่อนนัดเลยลำนี้อ่อนนัดเลยโอ้โอ้มาล่มตรงนู้นนะ ไม่มาเลย ทั้งหมดนี้คือความสนุกสนานและก็ความสวยงามของซีรีส์เที่ยวพัทลุงทั้งสี่ตอนจากรายการอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขากาลงเลครับทริปดีๆแบบนี้เกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีสามหน่วยงานหลักๆนั่นก็คือ จังหวัดพัทลุงสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงขอบคุณสามหน่วยงานนี้มากๆนะครับที่ให้โอกาสทีมงานอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขากะลงเลได้นำเสนอความสนุกสนานและก็ความสวยงามของจังหวัดพัทลุงหากมีโอกาสในวันข้างหน้านะพี่ทัศน์จะมานำเสนอเรื่องราวความสวยงามของจังหวัดพัทลุงให้ทุกคนได้ชมกันแล้วนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้พี่ทัศน์ในตัวแทนของทีมงานอยู่บ้านเราไม่ขึ้นเขากะลงเลทุกๆคนต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ